สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับ decklist อีกครั้งหลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็ตามหา deck ที่เล่นและรู้สึกสนุกอยู่ <laughs> นั่นแหละ เพราะว่าของมันออกทิ้งช่วงด้วยประมาณหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาละ ก็เจอ deck ที่เล่นแล้วถูกใจสักทีนะครับ ก็คือ deck ภวสักการะของสีแดงนั่นเอง เดี๋ยวของบัตเตียนเดี๋ยวผมจัดแน่ไม่ต้องห่วง เพียงแต่ว่าอันนี้จัดเสร็จก่อนก็เลยเอามาทำเป็น decklist ให้ดูก่อนนะครับ ก็จะเป็น deck ที่มี mechanic ใหม่ก็คือการติดตั้งอาวุธให้กับ vanguard นั่นเอง มันไม่ใช่การ Legion นะบอกก่อน แต่ว่าเป็นการเล่น normal order พวกนี้ ซึ่ง normal order พวกนี้เป็นอาวุธซึ่งจะมีอยู่ 2 แบบก็คือมือซ้ายกับมือขวานะครับ พอติดครบมันก็จะเกิดเทคภายใน deck ซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการเพิ่มพลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์แบบใหม่ น่าจะเป็นเฉพาะของตัว deck นี้ด้วยนะครับ ก็ deck นี้ขอต่อไปขอเรียกว่า deck บราฟละกัน เพราะว่ามันจะคุ้นปากมากกว่า ปกติผมเรียก deck บราฟตลอดเลยนะฮะ โอเค ซึ่งอาวุธพวกนี้นะครับ เวลาติดถ้าติดข้างขวาก็ติดอย่างนี้ ติดข้างซ้ายก็ติดอย่างนี้ วางไว้ คือมันแล้วแต่คนจะวางแหละว่าวางทางไหนจะถนัดอาจจะวางซ้อนอย่างนี้ก็ได้แค่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าติดอาวุธอยู่ แบบนี้ ถ้าเกิดคุณมีอาวุธใบใหม่นะครับ จะติดซ้ำลงไปอย่างเช่น คุณจะติดซ้ำลงบนข้างซ้ายอย่างนี้ เวลาคุณลงติดอาวุธทับไอ้ใบที่โดนทับมันจะตก drop อย่างนี้เราถือเป็นการเปลี่ยนอาวุธ หรือถ้าเกิดมันมีเทคที่แบบต้องใช้อาวุธแล้วทิ้งอย่างนี้ มันก็จะหายไปแล้วคุณต้องแปะอาวุธใหม่ ซึ่งอาวุธพวกนี้นับเป็น normal order ฉะนั้นคุณจะเล่นได้แค่ turn ละใบ ยกเว้นจะมีเทคช่วย ยกเว้นจะมีของช่วยให้คุณเล่นได้มากกว่า turn ละครั้งนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับ mechanic เฉพาะของตัว deck Brave นะครับ ก็มาคุยกันถึงเรื่องของ ride line ละกัน ride line นี้ผมใช้ตัว basic ของ deck เลยนะครับ ก็คือลายของตระกูล ที่มาจาก Start Deck นั่นแหละ เออลืมบอกไป deck นี้ผมจะใช้ของจากชุด Start Deck 6 นะครับ ก็คือ Start Deck ของตัว Brave เอง แล้วก็ BT 04 2 ชุดนะครับ ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ เพราะว่าของมันก็แทบจะอัดกันอยู่แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ โอเค ตัวเริ่มบังคับเป็นตัวนี้เลย เพราะว่าตัวเกรด1เนี่ย เทคบอกว่าเวลา ride ทับอหิงสาตัวนี้ จะได้เทคถอด soul 1หาโล่หรือดาบจากกองการ์ด1ใบ แสดงนำขึ้นมือแล้วสับกองนะครับ ก็คือไอ้ดาบอันนี้หรือโล่อันนี้นี่แหละ คือชื่อมันอ่านยากผมเรียกดาบกับโล่แล้วกัน <laughs> ง่ายดี <laughs> ชื่อมันออกเป็นแบบภาษาบาลีอ่ะ ก็เลยยากอ่านยากหน่อยนะครับ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมือ ซึ่งเวลาเล่นส่วนใหญ่ก็จะเอาโล่ขึ้นมืออยู่แล้ว เพราะว่าโล่ skill มันดีกว่าดาบ พวกอาวุธเนี่ยเดี๋ยวผมพูดอ่านเทคทีหลังนะครับ แต่บอกให้รู้ไว้ก่อนว่าเอาส่วนใหญ่จะเอาโล่ขึ้นมือนะครับ ส่วนเกรด2นะครับ ซึ่งชื่อก็อ่านยากอีกตัวหนึ่งก็ขอไม่อ่านชื่อแล้วกัน เทคบอกว่าเมื่อลงสนามบนช่อง vanguard ด้วยการ ride ทับตัวนโมการก็คือไอตัวเกรด1นี้ ride ถูก chain เลือกอาวุธจาก drop 1ใบแสดงและนำขึ้นมือ ดังนั้นหมายความว่าคุณสามารถทิ้งอาวุธ1ใบในมือเพื่อเป็นค่า cost ของการ ride เพื่อเป็นค่า cost ของ ride deck คุณทิ้งไปคุณ ride เป็นไอเกรด2นี่คุณได้หยิบอาวุธ1ใบขึ้นมือคุณก็หยิบไอใบที่คุณเพิ่งจะทิ้งอะไรขึ้นมือ เท่ากับว่าไม่เสียมือเวลา เท่ากับว่าไม่เสียมือเป็นค่า cost ของ skill ไม่ใช่ของ ride deck นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นภวสักการะหรือ bavsargra ที่มักจะเรียกกันก่อนหน้านี้ก่อนจะเห็นแปลไทยนะครับ เทคบอกว่า1ครั้ง1 turn เมื่อ unit นี้ติดอาวุธ soul charge 1เลือกเกรด1หรือต่ำกว่าจาก drop 1ใบ call ลง rear guard เทคนี้คุณจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะเวลาติดอาวุธแต่ว่าถ้าเกิดคุณแต่ว่าเทคนี้จะทำงานแค่ turn ละครั้งส่วนอีกเทคนึงบอกว่าเมื่อถ้า unit นี้ติดอาวุธ2ใบหรือมากกว่าใช้งานใน main phase จ่าย soul blast 2 retire rear guard แถวหน้าทั้งหมดคู่แข่งและบราฟจะบวก cri จนจบ turn นะครับ ก็เป็นตัวไล่บอร์ดฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละไล่พวกตัว intercept ทำให้เวลาเขาการ์ดจะการ์ดลำบากมากขึ้นเพราะตัว sep หายนะครับแล้วก็ตีเข้าไป ตีแบบมี cri ด้วยนั่นเอง ซึ่งพวกนี้ใส่ใน ride deck แล้วก็จะใส่แต่ละใบอย่างละ3ใน main deck ด้วยนะครับคือจริงๆถ้ากูใส่สีได้กูคงใส่แล้วล่ะ <laughs> นะครับเพราะว่าตัวบราฟเนี่ยค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าเอาไว้เพื่อเป็น Persona Ride ส่วนตัวไอเกรด2ตัวนี้ มันมีอีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อตีถ้า van คุณถืออาวุธอยู่ unit นี้จะพลังบวก 5,000 จนจบ battle ก็คือเป็นตัวตี 15,000 นั่นแหละเอาไว้แห่ต้นเกมก็ได้เอาไว้เป็นตัวตีโง่ๆก็ได้มันใช้ง่ายดีผมก็เลยใส่นะครับส่วนไอเกรด1นี่อีกเทคหนึ่งมันบอกว่าเมื่อตีพลังบวก 2,000 จนจบ battle เอาไว้ตีข้างก็ได้ตี van ก็ได้ถ้าเกิด van เขายืนแบบเกรด1เกรด2อย่างนี้เพราะงั้นก็จะเป็นตัวแห่ตีได้ประมาณนึงอันนี้ก็เลยใส่มานะครับส่วนการ์ดอาวุธมาถึง mechanic หลักละการ์ดอาวุธนะครับผมจะใส่โล่ใบเดียวเพราะว่ามัน search จาก ride line ได้ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับเทคบอกว่าจ่าย counter blast 1เพื่อเล่นโล่เมื่อ unit ที่ติดการ์ดใบนี้ถูกตี unit ที่ติดการ์ดใบนี้จะพลังบวก10,000จนจบ battle ใช้งานได้ turn ละครั้งก็คือได้กันได้ shield เพิ่มฟรีๆ1ทีใน1 turn ใน turn นั้นนะครับสมมติฝั่งตรงข้ามเอาตัวตีมาขอ 5,000 ขอ 10,000 กดเทคอันนี้แล้วฝั่งตรงข้ามเขาหยุดโดยที่เราไม่ต้องเสียมือเลยอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม deck นี้มันจะหนากว่า deck สีแดงอื่นๆนิดนึงเพราะว่ามันได้เทคโล่นี่แหละคอยช่วยนะครับพวกนี้หลบไปก่อนนิดนึง ก็เลยใส่ไว้ใบเดียวเพราะว่าติดแล้วแทบจะไม่ถอดออกอยู่แล้วนะครับส่วนดาบเทคบอกว่าจ่าย soul blast 1เพื่อติดดาบนะครับอีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อ unit ที่ติดการ์ดใบนี้โจมตี unit นั้นพลังบวก10,000จนจบ battle เมื่อจบ battle ถ้าคู่แข่งมี dam 4หรือน้อยกว่าจ่าย counter blast 2โยนดาบลง drop ชี้ van คู่แข่ง1ใบแล้วยิง1 damage ก็ แล้วแต่จะคิดแล้วกันว่าควรว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ เพราะว่าจริงๆมันมีอันที่ดีกว่าคือหอก อันนี้หอกนะครับ เทคบอกว่า เทคเป็นอาวุธมือขวาชนะเวลาคุณติดมันจะทับกับตัวดาบ ดังนั้นถ้าเกิดคุณติดดาบอยู่แล้วคุณแปะหอกเพิ่มอย่างนี้ไอ้ดาบนี้จะตก drop แทน เอาไว้เล่นต่อ เอาไว้เล่นไม่ได้นะครับ ติดได้แค่ข้างละ1เทคหอกจ่าย counter blast 1เพื่อติดหอกนะครับ อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อติดการ์ดใบนี้จั่ว1แล้วคุณสามารถเล่นอาวุธเพิ่มได้อีกใบใน turn นี้ อีกเทคหนึ่งบอกว่าใน turn คุณ unit ที่ติดการ์ดใบนี้พลังบวก10,000ฉะนั้น สมมติคุณมีทั้งหอกทั้งโล่ในมือแบบนี้ คือจริงๆโล่ก็น่าจะมาจากการเล่นตาม ride line อยู่ละ คุณติดหอกก่อนจ่าย counter blast 1ติดหอก เราค่อยจ่าย counter blast อีก1เพื่อติดโล่อย่างนี้ คุณจะได้จั่วจากเทคหอกด้วย ฉะนั้นมันจะมีมุกหนึ่งก็คือ สมมุติคุณมีหอกอยู่ติดอยู่ แล้วคุณจั่วหอกได้เพิ่ม คุณสามารถที่จะลงหอกทับอย่างนี้ เพื่อที่จะจ่าย counter blast 1เอาจั่วได้ นั่นเอง เพราะงั้นหอกผมก็เลยใส่4เพื่อเอามาเล่นมุกนี้นี่แหละ คือมันเป็นของสำคัญมากอะยังไงก็ต้องใส่4สำหรับผมนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นปืน ปืนบอกว่าจ่าย soul 1เพื่อติดการ์ดใบนี้ เป็นอาวุธมือซ้ายฉะนั้นมันจะทับกับโล่อันนี้ นะครับ อีกเทคหนึ่งบอกว่าเมื่อ unit ที่ติดการ์ดใบนี้โจมตีจ่าย counter blast 2 unit ที่ติดการ์ดใบนี้จะบวก drive จนจบ battle เมื่อจบ battle ส่งการ์ดใบนี้ลง drop ก็จะทำให้บราฟตี3 drive ได้แต่เอาดีๆคือมันก็ ตรงๆคือ cost สูงไปหน่อยแล้วก็เมื่อเทียบกับโล่ที่ทำให้เวลาขารับเนี่ยหนากว่าเนี่ยผมรู้สึกว่าโล่ยังไงก็เก่งกว่า แลกกับบวก drive เดียวจ่าย counter blast ทั้งสองก็เสียอาวุธในมือไปอีกผมรู้สึกว่ามัน อันตรายไปนิดนึงยกเว้นว่าคุณจะใช้เพื่อปิดเกมนะครับแต่อันนี้คือก็ใส่มาเผื่อใช้นั่นแหละเพราะงั้นผมเลยใส่ไว้ใบเดียว นะครับไม่ได้ใส่เยอะ เพราะผมไม่ได้รู้สึกว่ามันสำคัญขนาดนั้นนะไว้เล่นเอาฮามากกว่าที่สำคัญมันจะเป็นโล่กับหอกสำหรับตอนนี้ นะครับก็จะสำคัญอยู่2อย่าง ก็จะเห็นว่า deck เนี้ยมันจะใส่ตัวเล่นได้ไม่เยอะด้วยความที่มันต้องใส่อาวุธเนี่ย7-8ใบเพื่อเล่นนะครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวช่วยที่ทำให้ deck ตีหนักมากๆมาตัวหนึ่งในชุด BT4 ก็คือตัว Trick Moon ตัวนี้ เทคบอกว่าเมื่อลงช่อง rear guard หลัง van จาก drop zone จ่าย คุณจะได้หงาย dam 1นะครับเพราะงั้นมันก็จะทำมันจะเป็นตัวที่ทำ combo คู่กับ โล่และหอกได้เพราะว่าคุณติดโล่ใส่บาฟ อย่างนี้ติดโล่ใส่ติดหอกใส่บาฟ ใช้ text บาฟ soul charge 1เด้ง Trick Moon จาก drop มาไว้หลัง van ได้หงาย dam หงาย dam เสร็จปุ๊บคุณ counter blast อีกหนึ่งติดโล่อย่างนี้ได้เพราะว่าหอกมันทำให้หอกเวลาคุณเล่นคุณจะได้เล่นออเดอร์เพิ่มอีกใบหนึ่งคุณจะเล่นอาวุธเพิ่มได้อีกใบหนึ่งนะครับถ้างั้นถามว่าจะเอา Trick Moon ลง drop ยังไงก็แค่จ่ายเป็นค่า cost ของ drive deck ทิ้งจากมือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ผมใส่เต็มที่4เลยเพราะว่ามันยังมีเทคก็คือ เมื่อ boost unit ที่ถูก boost จะบวก10,000ตามจำนวนอาวุธที่บราฟติดอยู่จนจบ battle ฉะนั้นถ้าบราฟคุณติดอาวุธ2ใบมันจะ boost 25,000แล้วไอ้นี่ไปยืนอยู่หลังบราฟ บราฟส่วนใหญ่จะติดอาวุธอยู่แล้ว ฉะนั้นมันจะตีที่23,000บวก25,000เป็น48,000นะฮะ ก็เนี่ยเลนกลางตีที่ตี turn ละ48,000บวกกับ skill ของบราฟที่ระเบิดบอร์ดเขาระเบิดแถวหน้าเขาแล้วบวก cri ก็จะเป็น48,000 2 cri ทุก turn ถ้า Persona Ride ตีถึง58,000ถือว่าแรงมากๆนะครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามเวลาจะสวนก็จะสวนยากนิดนึง เพราะว่าจะมีโล่กันตายได้หนึ่งที นั่นเอง มันเก่งตรงนี้ deck นี้มันเก่งตรงนี้ นะครับ เพราะงั้นทิกมูลก็เลยใส่4แล้วก็ทิกมูลไม่ได้จะเป็นต้อง boost van อย่างเดียวนะครับ boost ข้างก็ได้ เพราะงั้นยิ่งมีทิกมูลเยอะข้างเวลามันตี มันจะไม่ตีแรงแค่ van อย่างเดียว มันจะตีแรงที่ข้างด้วยนั่นเอง ก็เลยใส่4นะครับ ตัวเสริมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเกรด3ใบนี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่ใส่3มังกรเปลวเพลิงผนึกอาดูนนะครับ เมื่อลง rear ถ้าคุณมีอาวุธอยู่บน van 1ใบ จ่าย counter blast 1เลือกอาวุธจากมือหรือ drop 1ใบเอาไปติดที่ van ก็จะเป็นการ ซอกแซก เทคนั่นแหละ เพราะว่าออเดอร์ถ้าเล่นจากมือมันใช้ได้ใบเดียว แต่ว่าถ้าเกิดใช้จาก skill เนี่ยมันจะเล่นกี่รอบก็ได้ นะครับ แล้วนี่คือดึงจากมือหรือดึงจาก drop ก็ได้ เพราะงั้นมันก็สามารถที่จะ สมมติคุณใช้เทคของหอก มีหอกตกอยู่ใน drop อย่างนี้คุณก็ลงไอ้นี่เพื่อใช้เทคของหอกเอามาติด แล้วด้วยความที่มันจ่าย counter blast หนึ่งแล้วเอาอาวุธจาก drop มาติดเลย คุณก็ไม่ต้องจ่ายค่า cost ของหอก ก็เท่ากับว่าจ่าย counter blast หนึ่งเอาหอกมาติดเหมือนกันแต่ไอ้นี่คือดึงมาติดจาก drop ฉะนั้นคุณก็จะได้จั่วหนึ่งด้วย จาก text ของหอก เพราะว่า text ของหอกเนี่ยมัน ว่ามันเขียนก็อยู่คนละบรรทัด คือไอ้ counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้อยู่บรรทัดหนึ่งแต่ไอ้ text auto ได้จั่วเนี่ยมันอยู่อีกบรรทัดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณติดหอกด้วยเทคของไอ้ตัวอาดูนเนี่ย คุณก็ยังได้จั่วจากเทคของหอกด้วย นะครับ อันนี้ก็เอามาใส่เพื่อเล่นกับหอกนั่นแหละ แล้วก็อีกเทคหนึ่งใน turn คุณ ถ้า van ถืออาวุธ2ใบหรือมากกว่า จะพลังบวก 5,000 ก็จะเป็นตี18,000นะครับ เป็นตัวตีได้ เพราะงั้นผมก็เลยใส่มา 3 ใบนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวนี้อิชิตะ ใน turn คุณ unit นี้พลังบวก 2,000 ตามจำนวนการ์ดบนช่อง van ทุกๆ 1 ใบ นับอาวุธแต่ไม่นับ soul ก็คือ ตัว van จะพลัง ตัว van 1 ตัวบวก 2,000 อาวุธซ้ายขวาบวกใบบวกอีกใบละ 2,000 จะเป็นบวก 6,000 ก็จะเป็นตัว 13,000 ซึ่ง 13,000 ตี van เข้าทุกตัวในตอนนี้ เพราะตอนนี้ van ยืน 13,000 กัน ก็เป็นเกรดหนึ่งที่วิ่งขึ้นมาตีก็ได้ หรือจะเอาไว้เป็นตัว boost ก็ได้ คือถ้าเกิดคุณมีทิกมูล คุณสามารถทิกมูลมาต่อกับไอ้นี่ แล้วตี 13,000 กับ 25,000 เป็นตี 38,000 ได้ ไม่ได้กะเล่นเอาเร็วด้วย เพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่เป็นตัวนี้มาแทน แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ตัวแห่ก็ลองหาใบอื่นมาใส่แทนดู ตรงนี้เป็นตัวที่ถอดออกได้นะครับ เพราะ ไม่รู้จะใส่อะไรผมก็เลยเอาอะไรที่มันเป็นตัวตียามฉุกเฉินมาเล่นได้กันละกันนะครับ ก็เลยใส่เป็นอิชิตะตัวนี้ เข้ามา กดปุ่มผิด <laughs> อ่ะเก็บทีนี้ก็มาดูเรื่อง trigger ของใช้นะครับ PG ใช้เป็น PG จากชุด BT2 BT1 ดิ BT1 จำผิด PG จาก BT1 แต่ว่าเอาจริงๆคือคุณจะใช้ PG จาก Start Deck ก็ได้ ถ้าเกิดไอ้นี่มันหายากไปนะครับ แค่ว่าไอ้ใบเนี้ยเวลาคุณป้องกันถ้าเกิดคุณ มีมือ2ใบหรือมากกว่า ถ้าเกิดคุณมีมือ2ใบหรือน้อยกว่าเวลาใช้ใบเนี้ย ไม่ต้องเสียค่าคอร์ส แค่นี้เอง ไป Perfect Guard นะครับ ปกติเวลาการ์ดด้วย Perfect Guard คุณต้องทิ้งมือ1ใบ แต่ว่าถ้าเกิดคุณโยนใบนี้ลงไปแล้วคุณมีมือ1ใบ หรือ0ใบ คุณไม่ต้องจ่ายค่าคอร์ส เทคมันดีตรงนี้ ก็เลยใส่นะครับ แล้วก็ใบนี้ Burning Flame Dragon จากชุด BT3 นะครับ เมื่อจบ Battle ที่ boost วิ่งเข้า soul ชี้ unit 1ใบพลังบวก 2,000 เอาไว้เติม soul นะครับ แล้วก็ heal อะไรก็ได้ที่คุณชอบนะครับ front trigger อันนี้จากชุด BT2 นะครับ ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าจะ shield เพิ่มอีก 5,000 เป็น shield 20,000 ใส่มา แล้วก็ draw trigger ที่เพิ่งออกในชุด BT4 นะครับ ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าจะ shield บวกอีก 5,000 มันจะเป็น shield หมื่นนะครับ แล้วก็ over trig เป็น over trig แดงตัวนี้จากชุด BT1 เวลาคุณได้เจอ เวลา van ตีแล้วได้เจอ ชี้ van กลางคุณ1ใบ stand unit นั้น ใช้ใบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ trigger PG ก็อย่างที่โชว์ไป นะครับ โดยรวมๆก็ประมาณนี้นะครับ วิธีรีวิววิธีจัด deck ผมก็อาจจะประหลาดๆนิดนึงนะโทษที เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีไฟ <laughs> ก็โดยรวมเป็น deck ที่ผมชอบมากเลยนะ มันให้ feel แบบนารุคามิ เพราะว่า มันคือการระเบิดแถวหน้าเขาแล้วตีเข้าไปด้วยพลังที่แรงมากนั่นแหละ แต่ทีนี้มันแรงยิ่งกว่าเดิม <laughs> เพราะว่ามันมี Trig Moon มาช่วย boost กับเวลาขารับมันจะมีโล่คอยช่วยปัดพวกตีแบบตีลูกป๊อแปะ wave แรกตีขอ5,000ขอหมื่นอะไรเงี้ยมีโล่มันช่วยได้ หรือว่าเจอตีหนักๆเงี้ยโล่บวกหมื่นก่อนแล้วคุณค่อยโยน trigger ลงไปป้องกันเพิ่มได้ทำให้เวลาขารับเนี่ย deck เนี้ยมันจะหนาเป็นพิเศษ นะครับเพราะมันมีโล่กดฟรีเทอละครั้งนั่นแหละ ข้อดีมันอยู่ตรงนี้ โดยรวมเป็น deck ที่เล่นแล้วค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ต้องคิด มันวิธีการจับมันไม่ซับซ้อนเหมือนกับของเนวาน่าของเนวาน่านั้นจัดยากจริง นะครับ แล้วก็เวลาเล่นเล่นค่อนข้างง่ายกว่า เพราะว่าเลนกลางมันแรงอยู่แล้วทุกอย่างก็เอาไปลงเลนกลางนั่นแหละส่วนถ้าเกิดมีฝั่งมี Trig Moon เอาไว้ลงข้างเพิ่มอีกสักใบหนึ่งก็เอาข้างไปวิ่งต่อได้นะครับ แล้วก็ unit ทั้งหมดที่ผมจัดมาตรงนี้ผมเอาแต่ตัวที่มันบวกพลังเพิ่มได้มาใส่ทั้งนั้นเพื่อให้มันมีตัวตีอยู่เสมอ นะครับเพราะทิกมูมจะเป็นตัว boost อยู่ละจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเวลาตั้งแถวตี หรือว่าเวลาตั้งแนวตีมันจะตั้งได้ง่ายกว่าถ้าผมจัดแบบนี้นะครับก็ประมาณนี้ใช้ได้ทีเดียว นะครับ แล้วผมก็เบื่อยูจีนกับโนวาน่าแล้วด้วย <laughs> ส่วนโอเวอร์ลอดก็เฉยๆนะครับ deck นี้คือแบบถูกใจมากได้ feel เหมือนพูดซ้ำอีกแล้วแต่ว่ามันได้ feel เหมือนเล่นนารุคามิสมัยก่อนจริงๆนะครับสมัยแบบยุคของเวอร์มิเลียนอะไรอย่างนี้เลยนะครับถูกใจมาก เพราะงั้นก็คงจะเป็น deck แดงที่เล่นไปพักใหญ่ๆเลยแต่ว่า นั่นแหละ deck หลักก็ยังคงเป็นบัตเตียนอยู่ดีนะครับเดี๋ยวไว้จัดเสร็จแล้วก็จะมา ทำ decklist ให้ได้ชมกันสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ